สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับผมมาพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานนะผมมื้อนี้พาพี่น้องมากินตำซั่วนะครับตำซั่วโอ้บ่แม่น ตำกุ้งสด ปูม้าสดนะครับแซ่บๆนำกันครับพี่น้องมื้อนี้ฮะบาดที่นี่อยู่ข้างหน้านี่ละนะครับผมลวกขนมเส้นขนมจีนมาคือเก่าครับขนมจีนครูโน้ตนะครับขนมจีนอบแห้งสองร้อยกรัมนะครับพี่น้อง ใส่กระเทียมโทนพร้อม ลืม นะครับใส่ลงไปนำขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับที่สนใจสั่งเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย ขอบคุณจากใจจริงเด้อพี่น้องเด้อ นะ <laughs> อืม
กินข้าวเที่ยงที่เรื่อง ได้กินข้าวเที่ยง <laughs>
อืม
กลับมา
เอาขนมเส้นมาใส่จักหน่อย
ไม่ ยังกลับมาอีกแล้ว เนี่ยมันเข้ามาเนี่ยกลับมานำบ่ มาตัวเดียวก็ว่าเป็นหยังตัวใดมาตัวใด นี่นี่ มันมานำกันอีกแล้วมึงจะมักยากได้มึง
ยากแต่กันอยู่นำกัน
แย่กัน
บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ยฝนตกลิ้นเบิดมื้อเบิดคืน อืม อืมปูม้าคือหวานดีแท้
อยู่พุ่นแล้วจะขึ้นมาอยู่พุ่นแล้ว มาตามกล้องอยู่เออ อืม ที่โจมเตียงนี่เขาเขามีผู้โจมซอยกู มีผู้โจมมันก็บอกมันนั่น บ่ได้จังหวะจักเที่ย มันเก๋กันตัว มันมันมาพร้อมกัน
ตำมื้อนี้ ซื้อเอานะครับพี่น้องบ่ได้ตำเอง
ไม่เสีย
คันตำเองเตี้ย เส้นขนมเส้นสิกลายเป็น เอ้ยเส้นบักหุ่ง สิกลายเป็นเส้นขนมเส้น ทันที อืม แซ่บครับ
ขึ้นไปพุ่นหรอกลาไปขึ้นไปยังมากวนนะไปอยู่ใต้กัน
ใส่ละมันอยู่ใส่ละ
นี่นี่กำลังสิมาวนเหยียบบนนอนอยู่คนแท้แล้วนะไปขึ้นทั้งคนไป ไป ไปขึ้นพุ่นไป เอานั่นไปใต้รถซะ ไปขึ้นทั้งคุณไปขึ้นทั้งคนกันเลย ขึ้นทั้งหัว เออขึ้นทั้งคนแล้วมันต้องว่าเหยียบทั้งขาตาเออ
อืม
บอกเลยอยู่ว่าให้เกิดขึ้นถึงบ่ เครื่องสีแขกนั่น
แซ่บครับ ตำได้
นี่นอน
ถือว่าผ่าน สำหรับ ร้านเปิดใหม่ นะครับ
เนี่ยบอกไส้แม่นกล้าบอก
ร้านเพิ่นนั่น เปิดใหม่แต่ว่า ตำได้ขนาดนี้นี่ถือว่าสุดยอดฝีมือนะครับ
อืม งาม คนบ่แห้งมันบ่แห้งก็บ่ตัดบ่ได้ อันตราย
บ้านเราก็บ่ได้ขายครกละแพงเดะพี่น้อง เพราะว่า บ้านนอกขายให้กันเนาะ ถามเรื่องความคุ้มค่า คุ้มราคา ก็ตามราคานั่นล่ะ เพราะว่าขายนำ บ้านเราเนี่ย หนึ่งแหละ มันบ่ได้เสียค่า เช่าที่หลายปานใดนะครับ อืม อย่างเช่นร้านที่ผมไปซื้อเนี่ย นะครับ เสียค่าเข้าที่ เช่าที่ว่ามัน อ่า เดือนละห้าร้อยเท่านั้นล่ะ เพราะว่า คันบ้านบ่ได้อยู่หน้าถนนเราก็ เราอยากขายดีเนาะ เราก็ต้องขายหน้าถนนนะครับ หน้าถนนใหญ่ สิถือว่าเป็นทำเลที่ เหมาะสมเลยก็ว่าได้ หน้าถนนเนี่ย โอ้ ฝนหย้อย ยังหย้อยอยู่ พาตาไปหาหมอมามื้อเช้า หมอนัดนะครับ เบิดมื้อ ครึ่งมื้อบ่เบิดมื้อ ก็เลย ได้จัดพร้อม ลวกแล้วต้องกินให้เบิด รอบนี้ เพราะว่า กินแล้วก็สิกลับนะพี่น้อง บรรยากาศแบบ ชวนง่วงมาก
โอ้คุณงาม
บักนาวห่าลางหน่วยคือจั่งบ่ทันได้บีบอยู่พี่น้อง <laughs> เขาเจ้าเน้นสีสัน คือใส่บักนาวบีบเปียงสองเปียง นอกนั้นใส่ซื่อ เพิ่มสีสันให้ มันเป็นตากิน ขอบคุณพี่น้อง ที่ให้การติดตามรายการของผมนะครับ หากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะพี่น้องเด้อนะครับผม ค่ะขอบคุณหลายๆสำหรับการอุดหนุนสินค้านะครับต่างๆขนมจีน ปลาร้าแล้วก็กระเทียมโทนเนาะพี่น้องเนาะเพราะอ่าช่วงนี้ผมก็สิจัดโปรโมชั่น ทุก สัปดาห์นะครับสัปดาห์ละหนึ่งวันจัดโปรแบบว่า ลดแบบ โอ้โหลดเป็นร้อยกว่าบาทนะครับพี่น้องลดในราคาต้นทุน นะครับแล้วก็ เพื่อที่เป็นการ ตอบแทน น้ำใจ ตอบแทน หรือว่าคืนกำไร ให้พี่น้องนะครับเนาะโดนๆสัปดาห์ละหนึ่งเทื่อ แต่ตอนนี้ผมระบุไว้ที่วันจันทร์แต่ว่าอาจจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับพี่น้องนะครับเปลี่ยนสัปดาห์เปลี่ยนมื้อไปเรื่อยๆว่าสิเอามื้อใดมื้อใดเนาะพี่น้องเนาะแต่จัดโปรเฉพาะแค่ กระเทียมโทนเท่านั้นนะครับพี่น้องจัดโปรได้แค่กระเทียมโทน นะครับเนาะ ขนมจีนปลาร้าบ่ได้จัดนะครับอันนี้ก็ บอกพี่น้องไว้อาคลิปนี้ ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ